สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเมนูหมูหมูมาฝาก เป็นข้าวหน้าหมูตุ๋นซีอิ้วญี่ปุ่น มาดูวิธีทำกันค่ะ ใช้เป็นหมู3ชั้น เส้นนี้ก็8ขีดค่ะ ไม่ถึงกิโลดี แล้วก็ไม่ต้องเอาหนังออก จะอร่อยก็จะตรงนี้แหละค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เอาออกได้นะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยม ส่วนอันนี้จะหั่นให้เป็นแผ่น เอาไว้ทำข้าวหน้าหมู เสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ ต่อมาก็ขิง ให้ใช้เป็นขิงแก่ค่ะ หั่นเป็นแว่นๆ สัก 5-6 แว่น เดี๋ยวจะเอาไปตุ๋นรวมกับหมูค่ะ เอาไว้ดับกลิ่นคาวหมู ต้นหอมญี่ปุ่นก็เหมือนกันค่ะ หั่นสัก 3-4 ท่อน เดี๋ยวจะใส่ใบลงไปด้วย แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ต้นหอมไทยก็ได้นะคะ ต้นหอมญี่ปุ่นจะหวานกว่าค่ะ เสร็จแล้วก็มาทอดหมู ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย เราจะทอดแค่ให้หมูเขาเซ็ตตัวเป็นก้อน แล้วก็จะรีดน้ำมันออกบ้าง ตอนเอาลงไปทอดก็จัดทรงให้เขาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมดีๆ ไม่ย้วยไปย้วยมา เพราะเวลาเอามาจัดจานแล้วจะได้คงรูปสวยๆ อีกอย่างเอาหมูไปทอดก่อนแบบนี้ก็ดีค่ะ กลิ่นจะหอมมากขึ้น แล้วก็ล็อกให้เนื้อเขาชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำดีค่ะ พลิกกลับไปมาให้สุกทั่วๆกัน ทอดให้เหลืองประมาณนี้ก็พอ อันไหนเหลืองแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะตุ๋นกันแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเอามาตุ๋นในหม้อดีกว่า เวลาเดือดแล้วจะได้ไม่ล้น ใส่ต้นหอมรองก้นหม้อ แล้วก็ตามด้วยขิง เสร็จแล้วก็เรียงหมูลงไป เอาด้านหนังลงก่อนค่ะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ รอให้เติมน้ำเติมเครื่องปรุงอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเปิดค่ะ แล้วก็เติมซีอิ๊วญี่ปุ่น หรือว่าโชยุอันเดียวกันค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง แบบที่กินกับเฉาก๊วยก็ได้นะคะ เติมน้ำให้ท่วมหมู เราจะเติมทีเดียวค่ะ จะไม่เติมระหว่างต้มอีก แล้วก็เติมสาเกกับมิรินลงไป แต่ถ้าไม่มีสาเกกับมิรินก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้มีโชยุกับต้นหอมญี่ปุ่น ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องคนค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝา ตุ๋นไปเลยค่ะ แรกๆก็ใช้ไฟแรงๆก่อนเพื่อเร่งให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วก็ปรับไฟให้อ่อนลง ให้เดือดพอปุดๆก็พอค่ะ จะใช้เวลาตุ๋นประมาณชั่วโมงกว่าๆ ให้นิ่มจนพอใจเลยค่ะ ถ้ามีหม้อแรงดันก็ดีนะคะ จะได้ตุ๋นเร็วขึ้น ตอนนี้ว่างละ มาซอยขิงกันดีกว่าค่ะ ซอยขิงไว้ทานกับหมู ใช้เป็นขิงอ่อน ซอยให้เป็นเส้นเล็กๆ บางๆค่ะ ต้นหอมก็เหมือนกันค่ะ ซอยให้เป็นเส้นเล็กๆ บางๆ จะใช้เป็นส่วนใบหรือโคนขาวๆก็ได้หมดนะคะ แต่ใบต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ย เวลาซอยบางๆ แล้วเขาจะมีเมือกออกมา ซอยเสร็จเราก็เอาไปล้างก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ เดี๋ยวไว้ทานกับหมูค่ะ มาดูหมูกันดีกว่าค่ะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีมันลอยอยู่ ตักออกค่ะ ช้อนออกให้หมดเลย จะมีฟอง หรือว่ามีมันยังไงก็ช้อนออกให้หมด เสร็จแล้วก็ปิดฝา ตุ๋นยาวไปเลยค่ะ ตอนนี้เข้าไปดู YouTube ช่องคุณนายเข้าครัว ได้หลายคลิปเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวครบชั่วโมงแล้วมาดูกันอีกทีค่ะ ฝาหม้อไม่ต้องปิดสนิทค่ะ แง้มๆไว้ น้ำจะได้ระเหยออกได้ ตอนนี้ก็ตุ๋นมาครบชั่วโมงแล้วค่ะ น้ำงวดลงแล้ว แต่ว่าหมูก็ยังไม่นิ่ม ดูจากที่ว่ายังเป็นแข็งๆอยู่ ชิมรสดูก่อนค่ะ ขาดอะไรก็จะได้เติมได้ อันนี้รสได้แล้วค่ะ ไม่เค็มมาก เดี๋ยวน้ำงวดลงกว่านี้ก็จะพอดี หวานก็จะหวานนิดๆ แต่ถ้าไม่เค็มก็เพิ่มโชยุได้นะคะ มีน้ำมันลอยก็ตักออกค่ะ งั้นเดี๋ยวเราปิดฝาตุ๋นต่อค่ะ หมูเริ่มนุ่มแล้ว เดี๋ยวเราเอาตะแกรงอันนี้ปิดดีกว่า น้ำจะได้งวดเร็วขึ้น ที่ต้องปิดนี่ก็เพราะว่า ผิวข้างบนหมูเนี่ยจะได้ไม่แห้งค่ะ ช่วงนี้ก็ดูคลิปคุณนายเข้าครัวต่อค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ส่งกำลังใจดีๆมาให้ ขอให้สิ่งดีๆเหล่านี้กลับไปหาท่านผู้ชมทุกๆท่านเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็ตุ๋นมาชั่วโมงครึ่งแล้ว มาดูกันค่ะ น้ำงวดลง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ หมูก็อ่อนนุ่มๆนิ่มๆดีแล้ว แต่ถ้ายังไม่นุ่มก็ตุ๋นต่ออีกได้นะคะ ให้นิ่มตามต้องการได้เลยค่ะ อันนี้แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมูตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่น หรือที่เรียกว่าหมูคาคุนิ คาคุแปลว่าลูกบาศก์หรือก้อนเหลี่ยมๆ การเอาหมูมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยม จึงเป็นที่มาของชื่อคาคุนิ ต้นตำรับก็จะมาจากอาหารจีน นั่นก็คือพะโล้ ซึ่งจะเสิร์ฟคู่กับหมั่นโถ ของญี่ปุ่นก็จะมีอยู่หลายสูตรด้วยกันค่ะ บางสูตรก็จะใส่สมุนไพรอย่างเช่นโป๊ยกั๊กหรือว่าอบเชยลงไปด้วย ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นของโอกินาวาซึ่งสูตรดั้งเดิมนี่เขาก็จะใช้เหล้าแล้วก็น้ำตาลทรายแดง ซึ่งเป็นของโอกินาวาทำรสชาติก็จะเฉพาะตัวของเขา ของเรานี่ก็อร่อยค่ะ หมูจะนุ่มละลายในปาก หอมอร่อยมากๆค่ะ ทานคู่กับต้นหอมซอย ขิงซอย แล้วก็จะมีไข่ต้มยางมะตูม ต้มเสร็จก็เอามาแช่ในน้ำซอสโชยุเนี่ยค่ะ ไว้ทานด้วยกันจะอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเอามาจัดเสิร์ฟพร้อมข้าวค่ะ โปะหมูลงไปเลยค่ะ ตามต้องการ อันนี้จะเป็นหมูที่หั่นแบบแผ่นเพื่อเอามาโปะบนข้าว วางหมูลงไปค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสโชยุ ราดให้ชุ่มตามต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็วางต้นหอมซอย ขิงซอย หรือจะไปโปะบนราเมงแทนหมูชาชูก็ได้นะคะ ถ้วยนี้ถ้าไปทานในร้านแพงอยู่นะคะ100 กว่าบาท ทำทานเองทานได้เยอะเลยค่ะ หน้าตาจะคล้ายๆพะโล้แต่ว่ารสชาติจะไม่เหมือนค่ะ รสชาติจะคล้ายๆกับหมูชาชูราเมงแบบนั้นนะคะ เค็มนิดๆ หวานหน่อย หอมค่ะ รสชาตินุ่มนวล กัดเนื้อลงไปนี่ยิ่งฟินใหญ่เลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ไม่ยากค่ะ แค่ใช้เวลาตุ๋นให้นานหน่อยเท่านั้นเอง คนที่ไม่ทานขิงก็ทานได้ค่ะ เพราะว่ากลิ่นขิงนี่จะไม่โดดออกมา รสชาติจะนุ่มนวลดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คุณนายเข้าครัว แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ